ที่บอกว่ามี
รับเข้าสู่ช่องกัปตันดับซิ่งครับ
ข่าวร้าย
ดี
เอาดีเอาข่าวดีเอาข่าวดีโอแล้วไปครับผม
มา ตอนนี้ก็
นะครับ
เมื่อกี้ก็ทำคลิปเนาะชี้แจงว่าจะเข้าเมืองกันนะครับ
ครับผม อ่านะครับ
เดินทางเข้าเมืองกัน ในขณะเดียวกันก็พี่เอกบอกว่ามีข่าวดีมาแจ้งนะครับ
ก็มีข่าวดีแจ้งข่าวดีกันเนาะ อืม ก่อนข่าวเมือง
เอฟ ซี เนาะ
บอกว่าพี่บ่าวเอ้ยไม่ต้องประหยัดหรอกว่าจัดเต็มเลย
แล้วก็เลยแจ้งกันตรงนี้เลย พี่บ่าวจะได้
ก่อนเข้าเมือง
ที่จัดให้
ถ่ายด้วยนะครับ
เอา
เอามุมไหนดี
เอาผมมาผมก็ให้
ตอนแรก เราก็จากประหยัดนั่นแหละแต่
มุมนี้บ่
เออใช่
ว่าผู้ใหญ่ท่านบอกว่าทำแล้วให้มันสวยเลย
อืม โอเค
เราก็จะอยู่ในนั้นด้วยอะไรด้วย
อ๋อมาอยู่นั่นเหรอ
ท่านก็เลยว่าเอาเอา
ครับผม
มุมไหนมันสว่างล่ะนี่
แต่อยู่ได้หมดเลย
นี่บ่นี่บ่
เออ
มุมไหนดี
ตัวหาได้ผมมันเออดี
มุมนี้ป่ะ
นี่บ่
อืม
อ่าเราก็มาดูดาบพี่เบาไทโซ่
อันนี้ป่ะ เดี๋ยวติดไมค์สักหน่อยเนาะ
ครับผม ทางไหนดีเอ่ย
ก็มาแจ้งข่าวดีนะครับผมช่วงเช้าครับว่าเอา
เดี๋ยวดูมุมที่
เราก็มุม
ซึ่งทางกัปตันกับ
สีใสๆหน่อยเนาะ
อีกกี้ซียูก็จะเข้าเมือง
มุมไหน
ไอ
ไปซื้อพวกไม้ฝาเชรา
เห็นแต่ไอ้มืดมืดว่ะ
ซึ่งบอกว่าใน
มืดเนาะ
เออ
ตัวเมืองจะประหยัดตัว
แสงมันมาด้านนี้
แสงหน่อยมาได้ด้านนี้ไหม
ถ้างั้นเราต้องหันมาฝั่งนี้พี่
อ่าเดี๋ยว
ถนนไหมเอ่ย
ใช่
เออ
เออตรงฝั่งพี่เบาเออฝั่งพี่เบาป่ะ
ไปหามุมได้เพราะว่าเที่ยงก่อนเลย
สงสัยจบคลิปพอดี
โอเค
อ่า เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ได้ไหมมืดไหมพี่เบา
ยืนดู
โอ้ยผมมืดแล้วผมอ่ะไม่ใส่ดอก
หน้ามืดเนาะพี่เบาหน้ามืดเนาะ
มืดมืดนิดหน่อย
เออ
ตรงนี้ไหม อ่ะหมุนนี่หมุนนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่ก็ได้
โอ้โห
สดๆเลยทุกท่าน
แสงมันมืดนะครับ เอฟซี
เอาไอไปยืนดูดิ
ขออภัยเป็นอย่างสูง
โอ้โหเอาพี่เด่นไป
สว่างป่ะ
อันนี้มันจะได้จ้าเกิน อืม
น่าจะ
เอ
น้ำมัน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 
อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
น้ำมัน
ฮะ
หน้าโดนแสงไง
แสบตาเลย
น้ำมัน
หน้า
นี่ดู
มากเลย
มันเหรอเอาอย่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 า
ยิบยิบน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
เขา
เออไอ้ถับไปหน่อย
โอ้พอแล้ว
ไม่รู้จะเอามุมไหนดี
เลือก
อ่ะ
นี่
มุมก็
เอฟซี
นี่
ป่าไปครึ่ง
หันหันดูดิ
นี่ตรงนี้ชัดนะตรงไป
ชั่วโมงแล้ว
มุมนี้บ่
เก้าอี้นี่จบ
นี่บ่
อืม
มุมนี้ก็พอได้นะพี่เอก
เอา
อืมได้อยู่
ตรงนี้ได้อยู่
นี่เหรอ
อ่า
ครับตรงนี้ได้อยู่
อ่ะไป
ไป
โอเคเอามา
เดี๋ยวหนูกล้องให้
เอฟซีหามุมก่อยได้ผม เดินตามนั่น
อ่ะทุกท่าน
มามามา อืมอืม มีข่าวดีเลยเอ่ย
อ่ะ มาเข้ามากับผมอ่ะสักหน่อย
อ่าผมโอ้ยนี่ได้ผมนี่ก็ได้
อ่ะ
เปิดไหม สวัสดีครับมามาเข้ากับพ่อ
อ่า ตันตัน
เดี๋ยวผมผมเข้าไปยืนแก้แก้เหงาให้พี่พี่เอกหน่อย
พ่อค้าพ่อค้า
เออ
เผื่อยืนคนเดียวเหงาอ่ะนะ
ตอนที่เราเราไม่มีส่วนร่วม
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเอา
สวัสดีครับ
ก็เนื่องจากเนาะนะครับ
ครับผม ครับ
เราคุยกันเรื่องอ่า
อืม
เมื่อวานว่าจะทำอ่า ตรงข้างบ้านเนี่ยจะใช้เป็นอ่าแผ่นเรียบเนาะ
เออ
นะครับว่าจะประหยัดนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านเห็นแล้วบอกว่าเออ
ครับ
นะครับไหนๆล่ะก็ทำแล้วนะทำให้มันดีให้มันสวยไปเลย
อืม อืม อืม
นะครับมองมาแต่ไกลจะได้เด่นแล้วก็จะได้เห็นว่าเนี่ยร้านค้าอยู่ตรงนี้เนาะท่านก็เลยบอกว่า
อืม
งั้นก็ไปซื้ออ่าไม้ฝาสีสวยๆซะให้มัน
อืม
ดูเด่นๆนะครับท่านก็เลยมอบมาให้นะครับ
ครับ
สามพันบาท
โ
โอ
เนาะนะขอบพระคุณคร
อเค
้สาธุสาธุสาธุ
ับนะ นะ
โอ้เจียวเลยเนาะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็คือนะครับคุณแม่วารุณีนะผมนะ
อ๋อคนเดิม
ขอขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะครับผม
ครับ
ครับผม
ที่นะ ท่านเมตตาพวกเรานะเมตตาเอกกี้ซียูเนาะทำร้านทำอะไรให้ก็ขอให้คุณแม่นะครับผม
จะเก่าจะเดิมเนาะ ไว้ตันไว้ไว้นะตัน
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับผม
ครับเอา
สาธุ
สาธุครับคุณแม่
ขอบคุณครับด้วยลูกขอบคุณครับ
ขอบครับไอ้ตัน
ครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆ
เอ๊ะ
ครับผม
เลยนะครับเอฟ ซี เพราะว่า
แจ้งข่าวเสร็จปุ๊บ
อือ
เราจะเข้าเมืองไป้ซื้อเลยทันที
โอ ดูเห็นดู
ใช่
นะครับ
มันไส้ว่ะ
ล้อหมุนทันทีเลย
วันนี้ ครับผม
ครับผม
ไปโอเคเนาะ
อ่ะไป งั้นก็เดินทางเลยครับผม
เดินทางเนาะ ผมว่าเอ้ยจะมาเหมาะแม่ที่นี่ผมอ่ะ
ครับผม
เออ
อ่ะพี่น้อง
โอ้ย
อ่ะ
ไปเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเดินทางเข้า
ปีนี้พี่เก่งยัง
ฮะ
เมืองกันน้องไอ้โทรศัพท์ด้วยนะ
เก่งยังผมบอก
ไม่รู้ว่าช่วงนี้เครียดพี่
แล้วก็กระเป๋าอยู่ตรงนู้น
ที่ตรงไหนอีก
มันเครียดช่วงนั้นแล้วมันผมงอกมันพุ่งมาเลยอ่ะ
ไม่เก่งเราเราแก่แหละ
อื
คือคือที่ไหนก็ไม่งอกถ้ามันถึงเวลางอกถ้าเราไม่แก่
ม <laughs> นี่ เอฟ ซี
จะให้แก่ให้ได้ใช่ไหม
เอา
อุตส่าห์ไม่อยากแก่
ไม่ใช่กูต้องอ้างหรอกอ้างมีเยอะเลยคนเราน่ะ
นี่ ก็เดี๋ยวพี่ปุ้ยก็จะ
แก่
เออ
อยู่ร้านเนาะขายของนะครับผม
ก็แก่ไป
ผมก็จะเดินทางเข้าเมือง
โอเค
ผมพูดเอาความไม่เป็นผม
นะครับ
โอเคขอบคุณ
เดี๋ยว
ตรงอ่ะ
ครับ
ขออนุญาตไปเอารถก่อนครับ เอฟ ซี
ไปเดี๋ยวเรา
ครับ ท่านครับผม
จะเดินทางกันเนาะ
เดี๋ยวโอ้โทรศัพท์ผมลืมอยู่บนนู้น
สวัสดีครับ
ครับ
ผมต้องเอาโทรศัพท์ก่อน
ผมก็จะไปกับเนาะกัปตันแล้วก็น้องไอซ์นะฮะที่จะเดินทางไอซ์เอิร์ธไปด้วยป่ะ
เกือบลืมโทรศัพท์
อ่าเอิร์ธด้วยนะฮะนะครับ หนูไปด้วยลูกหนูไปทำงานนะลูกหนูอยากไปด้วยเหรอ
น้องกัปตันจะไปด้วยเหรอลูก ไปไหมล่ะไปก็ไป
เราอยากไปไหมล่ะ
ถ้าอยากไปก็ไป
ไปงั้นก็ไปแต่งตัวหล่อๆหน่อยไปล้างเท้าล้างอะไรไปไปเร็วๆ
ไป พาน้องกัปตันไปเที่ยวด้วย
ไปเปลี่ยนชุดหล่อๆหน่อยไป ไปแม่พาลูกไปจัดการหน่อยถ้างั้น
อ่าเดี๋ยวรอน้องกัปตันแต่งตัวแป๊บนึง
เออเออ อยากไปอยากไป
น้องอยากไปด้วยนะเมื่อกี้
เอาเอามากระเป๋าขายของนั่นน่ะ
เพราะว่าไหนๆก็ปิดเทอมแล้วเนาะพาเข้าเมืองสักหน่อย
อืมอืมโอเคโอเคโอเค
นะครับ โหหน้ามันแต่เช้าเลยวันนี้
ออกนอกบ้านก็มีความสุขทั้งนั้นแหละ
นี่
ประมาณนี้นะทุกท่านก็เบื้องต้นก็ขอบคุณเนาะคุณแม่วารุณีนะครับ
ครับผม
ที่ท่านเมตตานะครับท่านบอกว่า
นี่ เอฟ ซีข่าวดีมากเลยนะเช้านี้คุณแม่วารุณีนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ
ไม้ฝาทำอะไรให้มันสวยๆไปเลยนะครับท่านบอกว่านะครับร้านเราให้มันเป็นร้านเป็นบ้านด้วยอะไรด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ได้เมตตาเนาะ สนับสนุนในส่วนของ
มันเด่นมันสวยไปเลย
ไม้ฝาเชอร่านะครับผม
ใส่ขึ้นมาทำอะไร
จำนวนห้าเอ้ย สามพันบาทนะ
จะสวย
ก็ เท่าที่คำนวณคร่าวๆเนาะเมื่อเช้าเนี่ย
ก็ การทำงานของเราได้
ต้องใช้ประมาณหกมัดนะครับผม ซึ่งมัดหนึ่ง ถ้าเราไปซื้อที่กูบอนนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่ถ้าเราซื้อที่นี่เนี่ยมันรู้สึกว่าจะเก้าร้อยกว่าบาทเนาะ เลยตัดสินใจเติมน้ำมันสามร้อยนะฮะเข้าไปซื้อที่โกบอนดีกว่า เพราะว่ามันจะ save ลงไปได้เยอะพอสมควรเนาะ เดี๋ยวก็จะออกเดินทางเลยนะฮะเดี๋ยวน้องกัปตันแต่งตัวก่อน
ทีหนึ่งเนาะคลิป
เออเออเออไปด้วยเหรอ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ไปด้วยใช่ไหม โอเค
น้องเอิร์ธก็จะไปด้วยนะครับ เอฟ ซี
เอ้ยมีน้ำมันค่ะ
ไปเลยสาว
มีอยู่คนเดียวได้ป่ะ
นี่นะ
เนี่ยลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับร้านพี่เอก นี่ น้ำมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะที่ขายดีนะครับ เมื่อกี้พี่บ่าวก็เพิ่งเติมไปหนึ่งขวด
อ่าจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
นะครับเพราะว่ารถต้องวิ่งนะ
ยังไม่มีใครถามเลย
<laughs> ยังไม่ได้พูดว่าค้างเลยนะ โอ้รีบออกตัวเลยจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ไม่ตัวเองเคยไง
เอออะไรใหญ่
โอ้รีบออกตัวเลย
เวทมาใช่เลย ตบตบเองมันมันดีกว่านะ
ตอบเองดีกว่าใช่ไหม
ให้เขาแบบ ถามมันเราอายไง
อย่าให้เขาถาม
นี่ฮะ
มีอะไรก็บอก
ไป เดี๋ยวผมเดินไปเอารถก่อนเดี๋ยวพี่เอกรอขึ้นรถตรงนี้ก็ได้ ไปทางไหน ไม่ลืมอะไรใช่ไหมโทรศัพท์ น่าจะครบแล้วเนาะ อ่ะถือหน่อย ไป รถผมก็จอดอยู่ตรงนู้นนะมีร่มไม้อยู่พอดีตรงนั้น นี่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเอามอไซค์มานะครับพอมอไซค์ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย เมื่อวานเสร็จเมื่อวานหรือเปล่ามอไซค์เรา เมื่อวานเนาะ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนยางนะ หมดไปพันสามร้อยกว่าบาท ใช่เอามาแล้วสองตัว เอาพอได้วิ่งไปวิ่งมาเนาะระยะทางสองกิโลกิโลกว่าๆเนี่ยมันก็จะประหยัดถ้าเรามอไซค์มา เพราะว่าฝนอะไรก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะช่วงนี้อาจจะเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็ม เต็มระบบเพราะเมื่อเช้าเนี่ยเริ่มเริ่มหนาวเนาะ
อืมใช่
เปิดห้องมาเนี่ยเริ่มหนาวครับ เดี๋ยวเราดูของด้านหลังก่อนเป็นยังไงบ้าง มีอะไรไหม มีบูทบูทน่าจะไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เรา เอาไปก่อนเวลา เปิดท้ายเราค่อยเอาไว้ด้านหน้า กลัวมันจะตก ไปน้องกัปตันเสร็จแล้วยัง นู่นเนี่ยเดี๋ยวรอน้องกัปตันแต่งตัวก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็จะออกเดินทางกันสวัสดีครับนี่ น้องบูบูก็ สวัสดีทุกวันนะครับ แล้วเป็นไงบ้างไปแก้งานเสร็จแล้วเนาะ ไปแก้งาน
งานเสร็จแล้วจ้ะ
อ๋อ นี่ เอฟ ซี ไป อืมพี่เอิร์ธไปช่วยแก้ <laughs> ไป เอฟ ซี เดินทางกัน
ไม่รู้จะนั่งไหน
ข้างหลังเกะกะไหม
ไว้นั่งหน้าหรือนั่งหลังดี
เคลียร์ขากล้องไว้ข้างหลังก่อนไหม
อือฮึก็ดี
โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับสวัสดีครับ